นี่คือใบไม้เปลี่ยนสีในโตเกียวในช่วงปลายปีที่ผ่านมา ถ้าคุณกำลังวางแผนและมีกำหนดการเดินทางในปีนี้ มาดูกันว่าเราจะวางแผนไปที่ไหนและไปยังไงเตรียมตัวยังไง ให้ได้ชมใบไม้เปลี่ยนสีที่สวยที่สุด พร้อมแล้วไปดูกันเลย สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับช่องเนเจอแล้ว คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ มาดูวิธีการวางแผนว่าถ้าเราจะไปดูใบไม้เปลี่ยนสีที่ญี่ปุ่นที่โตเกียวหรือใกล้เคียงก็แล้วแต่นะครับ เราจะมีวิธีการวางแผนยังไงกำหนดจุดเที่ยวยังไง ให้สอดคล้องกับช่วงระยะเวลาที่เราได้ซื้อตั๋วไปแล้วนะครับ เรามาดูกันเลยครับ โดยปกติแล้วนะครับ ช่วงเวลาที่เหมาะสมในการชมใบไม้เปลี่ยนสีในบริเวณโตเกียวและใกล้เคียงนะครับ ก็จะเป็นช่วงตั้งแต่กลางเดือนพฤศจิกายนไปจนถึงต้นเดือนธันวาคม ซึ่งในแต่ละปีก็อาจจะไม่เหมือนกันไม่ตรงกันนะครับ ขึ้นกับสภาพอากาศในปีนั้นๆด้วย ซึ่งผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนก็วางแผนแล้วก็ได้จองตั๋วจองที่พักกันไปบ้างแล้วนะครับ ว่าเราจะมีกำหนดที่จะต้องเดินทางไป เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะเอาช่วงเวลาที่เราจำเป็นที่เราจะไปจริงๆเนี่ยครับไปดูในเว็บไซต์พยากรณ์ใบไม้เปลี่ยนสีนะครับ เวลาที่เราดูพยากรณ์ใบไม้เปลี่ยนสี เราก็จะไม่ได้ดูเฉพาะแค่ชื่อเมืองนะครับ ว่าเมืองโตเกียว เปลี่ยนสีมากที่สุดวันที่เท่าไหร่ แต่ว่าเราจะต้องดูเจาะลึกลงไปถึงสถานที่ที่เป็นจุดชมใบไม้เปลี่ยนสีแต่ละจุดแต่ละจุดไปเลยนะครับ เพราะว่า ในตัวเมืองเนี่ยกับจุดชมแต่ละจุดเนี่ยบางสวนสาธารณะ บางภูเขา หรือว่าบางวัดบางศาลเจ้า เขาก็จะมีช่วงเวลาที่สวยงามเนี่ยไม่พร้อมกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องดูเจาะลึกลงไปเลยว่าวันที่ที่เราไปจริงๆเนี่ยจุดที่มันกำลังสวยเนี่ยมันอยู่ตรงไหน วิธีการ search ของผมนะครับก็จะเข้าไปที่ Google นะครับแล้วก็ใช้ keyword ว่า Autumn Forecast Japan นะครับตามด้วยเลขของปีที่เราจะไปนะครับ แล้วผมก็จะเลือกดูข้อมูลจากเว็บนี้นะครับ ซึ่งเป็นเว็บของ JMC หรือว่า Japan Meteorological Corporation นะครับ พอเราคลิกเข้ามานะครับ เราก็จะเจอข้อมูลการพยากรณ์ใบไม้เปลี่ยนสีนะครับ เราจะเห็นรูปภาพแผนที่นี้ซึ่งเป็นรูปภาพที่เพื่อนๆที่เคยหาข้อมูลก็จะคุ้นตานะครับ มันก็จะมีบอกทั้งว่าใบไม้เปลี่ยนสีที่เป็นกลุ่มใบไม้สีแดงเปลี่ยนเมื่อไหร่นะครับ ใบไม้สีเหลืองเปลี่ยนเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็รวมไปถึงก็จะมีตารางบอกนะครับว่าในแต่ละเมืองแต่ละเมืองเนี่ยช่วงที่เหมาะสมที่ใบไม้เปลี่ยนสีจะสวยที่สุดเนี่ยจะเป็นประมาณวันที่เท่าไหร่ในแต่ละปี ซึ่งก็จะไม่ตรงกันนะครับ แล้วเราก็จะต้องมาดูนะครับ เลื่อนลงมาอีกนะครับ หาให้เจอจุดที่บอกว่า forecast for viewing autumn foliage at 48 cities throughout Japan นะครับ ก็คือตรงนี้จะเป็นจุดที่บอกรายละเอียดลึกลงไปอีกนะครับ ว่าแต่ละจุดชมใบไม้เปลี่ยนสีแต่ละสถานที่เนี่ยมันอยู่ตรงไหนแล้วพยากรณ์ออกมาเป็นวันที่เท่าไหร่เราต้องคลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ ซึ่งพอคลิกเข้ามานะครับ เราจะเห็นเขาแยกเป็นภูมิภาคออกมาเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะมุ่งไปที่โตเกียวนะครับ เราก็จะต้องดูที่ภูมิภาคคันโตนะครับ คลิกเข้าไปตรงนี้ หลังจากนั้นก็มาเลือกนะครับ ตรงที่เป็นเมืองโตเกียวนะครับ เลือก prediction for autumn foliage spots in Tokyo โดยเฉพาะเจาะจงลงไปอีกนะครับ เราจะเห็นถึงแผนที่นะครับ แสดงพิกัดต่างๆนะครับ ของจุดชมใบไม้เปลี่ยนสี ซึ่งในรูปนี้อันนี้มันยังเขียวอยู่ แต่ว่าพอมีการอัปเดตจริง ๆ ที่เขาพยากรณ์และมีการอัปเดตต่อเนื่องเรื่อยๆ รูปตรงนี้จุดมันจะเริ่มเปลี่ยนสีเป็นสีส้มสีแดงตามลำดับด้วยนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะดูได้เลยว่าแต่ละจุดแต่ละจุดนะครับ มันจะมีใบไม้เปลี่ยนสีในวันที่เท่าไหร่ สวยงามในวันที่เท่าไหร่นะครับ เราก็สามารถเลื่อนดูได้เลยนะครับ ว่าจุดแนะนำในเมืองโตเกียวนะครับ ทั้งในเมืองนอกเมืองโซนภูเขาศาลเจ้าต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ จุดไหนสวยงามเมื่อไหร่นะครับ ซึ่งผมจะลองเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ยกตัวอย่างภาพนี้นะครับ Mount ไมตะเกะหรือว่าภูเขาไมตะเกะเนี่ยนะครับ จะมีใบไม้เปลี่ยนสีสวยงามที่สุดประมาณวันที่ 20 พฤศจิกายนนะครับ ซึ่งเป็นโซนภูเขานอกเมืองโตเกียวเล็กน้อยนะครับ เปรียบเทียบกับในเมืองนะครับ ที่อยู่ที่สวนอุเอโนะนะครับ จะสวยงามที่สุดประมาณวันที่ 3 ธันวาคมนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถวางแผนได้ว่าไอ้ตั๋วที่เราซื้อไปแล้วเนี่ย วันที่ที่เราไปเที่ยวจริง ๆ คือวันที่เท่าไหร่ จุดแนะนำจุดชมที่สวยมันเปลี่ยนสีได้สวยงามณวันไหนที่เราไปนั่นเองครับผมสำหรับจุดชมใบไม้เปลี่ยนสีที่แนะนำในโตเกียวนะครับ ก็มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นชินจูกุเกียวเอ็น National Garden นะครับ หรือว่าสวนญี่ปุ่น เช่น สวนริกุไกเอ็นการ์เด้นนะครับ สวนโคอิชิกาวะโคราคูเอ็นนะครับ หรือว่าถ้าเป็นจุดอุโมงค์ต้นแปะก๊วยชื่อดังเลยนะครับ ก็จะเป็น Meiji Jingu Gaien นะครับ หรือแม้แต่สวนสาธารณะขนาดใหญ่ เช่นอุเอโนะพาร์คนะครับโยโยกิพาร์คนะครับ ซึ่งอยู่ในตัวเมืองนะครับ หรืออีกสวนหนึ่งนะครับ ชื่อว่าสวน Showa Kinen Park นะครับ ตัวนี้ก็ออกนอกเมืองไปนิดนึงนะครับ รวมถึงถ้าใครที่ชอบบรรยากาศแบบธรรมชาตินะครับ ก็สามารถขึ้นเขานะครับ ไปที่ Mount Takao หรือว่า Mount ไมตะเกะนะครับ ตัวนี้ก็ สามารถไปชมได้เช่นกันครับผม วันนี้นะครับมาอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ วันที่ 22 เดือนพฤศจิกายนปี 2567 นะครับ ก็เรามาเที่ยวโตเกียวในช่วงฤดูใบไม้เปลี่ยนสีนะครับ ซึ่งคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆนะครับ ไปชมใบไม้เปลี่ยนสีในโตเกียวนะครับ จะเป็นที่ไหนกันบ้างไปกันเลย สำหรับในคลิปนี้นะครับ ก็จะมีตัวอย่างที่เที่ยวที่ผมไปมาจริงๆนะครับ ทั้งหมด 4 จุดนะครับ ซึ่งผมเดินทางในช่วงวันที่ 22 ถึง 27 พฤศจิกายน ปี 2024 นะครับ ก็ไปสวน Showa Kinen Park นะครับ ได้ขึ้นเขานะครับ Mount Takao นะครับ แล้วก็ในตัวเมืองก็ไปเที่ยวชมที่มหาวิทยาลัยโตเกียวนะครับ แล้วก็ถนนแปะก๊วย Meiji Jingu Gaien ครับผม และที่แรกที่จะมาเที่ยวในวันนี้นะครับ เพื่อชมใบไม้เปลี่ยนสีก็คือสวนโชวะคิเนน Memorial Park นะครับ ตอนนี้อยู่ที่สถานี JR นิชิทาชิกาวะนะครับ ซึ่งสถานีนี้นะครับขึ้นรถไฟนะครับออกจากโตเกียวนะครับ ขึ้นที่โตเกียว Station ก็ได้ ขึ้นที่ชินจูกุ Station ก็ได้นะครับ นั่งสายชูโอไลน์ต่อโอเมะไลน์นะครับ มาลงที่นิชิทาชิกาวะนะครับ ซึ่งจะเป็นสถานีที่ใกล้ประตูสวนที่เดินใกล้ที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูข้างในกันครับ สำหรับสวน Showa Kinen Park นะครับ ค่าเข้าก็ 450 เยนนะครับ ใช้บัตร IC Card เช่นพวกบัตรซุยกะ บัตรพาสโมอย่างเงี้ยนะครับ จ่ายได้นะครับ ก็แนะนำว่าให้เช่าจักรยานนะครับ ในราคา 3 ชั่วโมง 600 เยนครับผม และตอนนี้นะครับเข้ามาข้างในสวนนะครับ แล้วเราก็มีแผนที่นะครับเป็นภาษาอังกฤษเราก็จะดูว่าเราจะสามารถขี่ไปตรงไหนได้บ้าง มันก็จะมีจุดจอดต่างๆ ให้เราแวะจอด แวะเดินเล่น แต่ว่าจักรยานจะต้องอยู่ใน track ของจักรยานเท่านั้น track จักรยานกับ track คนเดินนี้จะไม่ปนกันนะครับ ก็ปลอดภัยครับ และตอนนี้ก็เดินเข้ามาในโซนที่เป็นสวนญี่ปุ่นนะครับ ชื่อ เขาก็เรียกว่า Japanese Garden นะโซนนี้นะครับ ตรงนี้จะเป็นใบไม้ที่มีใบเมเปิลนะครับ สีแดงๆแบบสวยเลย แล้วก็ตอนนี้กำลังเป็นช่วงที่เปลี่ยนสีกำลังพีคพอดีเลยครับ และทั้งหมดนี้ก็คือสวน Showa Kinen Park ที่พามาชมในวันนี้ครับ และสถานที่ที่2นะครับที่พามาชมใบไม้เปลี่ยนสีในทริปนี้นะครับก็คือ ภูเขาทาคาโอะนะครับ ซึ่งนะครับวันนี้เป็นวันที่ 25 พฤศจิกายนนะครับปี 2024 พยากรณ์ปีนี้เนี่ยใบไม้ยังไม่ได้แดงฉ่ำตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นมาเจอบรรยากาศตอนนี้ก็เหลืองๆเขียวๆแดงๆปะปนกันไปนะครับ สำหรับการเดินทางมาที่ภูเขาทาคาโอะครั้งนี้นะครับก็ถ้าเริ่มต้นจากสถานีชินจูกุนะครับก็ใช้รถไฟสาย KO Line นะครับ มาลงที่สถานีปลายทางชื่อว่า ทาคาโอะซังกุชินะครับโดยที่จากสถานีชินจูกุเนี่ยเราซื้อตั๋วนะครับที่เป็น Discount Ticket นะครับมันจะรวมค่ารถไฟนะครับไปกลับระหว่างชินจูกุมาจนถึงทาคาโอะซังกุชินะครับแล้วก็จะมีตั๋วอีกใบหนึ่งนะครับเป็นตั๋วสำหรับ cable car ขึ้นลงนะครับก็จะทำให้เราประหยัดได้นะครับซื้อตั๋วออกมาก็จะได้ตั๋ว3ใบนะครับมีตั๋วสำหรับใช้รถไฟขามาตั๋วสำหรับใช้รถไฟขากลับแล้วก็ตั๋ว cable car สำหรับขึ้นลงนะครับ โอเคตอนนี้เราก็เดินอยู่ที่บน Mount Takao ภูเขาทาคาโอะนะครับเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศกันครับ เราจะเจอทางแยกนะครับทางขวาเดินขึ้นนะครับ แล้วก็ทางซ้ายนะครับจะเป็นสถานี cable car นะครับแล้วก็ลิฟต์นะครับ
จริงๆแล้วนะครับใน plan ที่วางแผนไว้ตอนแรกเนี่ย ผมตั้งใจจะไปที่ภูเขามิตาเกะนะครับแต่พอวันจริงเนี่ยมันเหมือนมีอุบัติเหตุบางอย่างซึ่งพอเรา search Google Map ดูเนี่ยปรากฏว่ารถไฟมัน delay นะครับก็เลยทำให้วันนี้ได้เปลี่ยนแผนนะครับมาที่ Mount Takao แทนนะครับ ซึ่งไฮไลท์ที่น่าสนใจของ Mount Takao นะครับก็คือการขึ้นลง cable car นะครับซึ่งเราเลือกแบบเป็น cable car คันใหญ่ก็ได้หรือเป็นเก้าอี้ห้อยขาก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งนะครับข้างบนเขาก็จะมีวัดนะครับยาคุโคอินนะครับมีจุดชมวิวสวยๆบนภูเขานะครับบรรยากาศใบไม้เปลี่ยนสีอันสวยงามรวมถึงใครที่ชอบเดิน trail เดินป่านะครับก็ Mount Takao เนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่สามารถเดิน trail ได้ในระดับที่เป็นทางที่ไม่ลำบากจนเกินไปครับผม
และจุดที่3นะครับที่พามาชมนะครับตรงนี้อยู่ในบริเวณของมหาวิทยาลัยโตเกียวนะครับ เดินทางมาด้วยรถ subway นะครับมาลงที่สถานีโทไดมาเอะนะครับแล้วก็เดินขึ้นมาตรงจุดที่เป็นมหาลัยนะครับ มุมนี้นะครับก็จะเป็นมุมที่สงบสงบนะครับข้างหน้าจะมีรูปปั้นฮาจิโกะกับศาสตราจารย์นะครับที่ได้พบกันนะครับแล้วก็มีใบแปะก๊วยสวยๆกับตึกสวยๆให้ชมซึ่งตรงนี้จะไม่พลุกพล่านมากนะครับแต่ว่าในมหาวิทยาลัยโตเกียวจะมีอีกจุดหนึ่งที่เป็นกิงโกะอเวนิวเหมือนกันเดี๋ยวเราจะเดินไปดูต่อนะครับ และตอนนี้นะครับมาอยู่ที่กิงโกะอเวนิวถนนหลักของมหาวิทยาลัยโตเกียวนะครับจุดนี้ก็จะเป็นจุดที่ใบไม้ใบแปะก๊วยกำลังเปลี่ยนสีเป็นสีเหลืองค่อนข้างสวยแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังมีบางต้นยังเขียวอยู่บ้างนะครับจุดนี้ก็จะมีคนมาถ่ายรูปเยอะมากกว่า ตรงตอนแรกนะครับ และตอนนี้คุณยังอยู่กับช่องเนเจอแล้วนะครับ
และจุดชมใบไม้เปลี่ยนสีจุดที่ 4 นะครับที่แนะนำในคลิปนี้นะครับก็คือถนนแปะก๊วยชื่อดังนะครับ
Meiji Jingu Gaien นะครับเดี๋ยวไปดูกันครับ สำหรับวิธีการเดินทางมาตรงนี้นะครับก็เมื่อกี้มาด้วยรถไฟฟ้า subway กินซ่าไลน์สายสีส้มนะครับมาลงที่สถานีไกเอ็นมาเอะนะครับ แล้วก็เดินต่อมาบริเวณถนนตรงนี้นะครับไม่ไกลนะครับประมาณ 2-3 นาทีก็ถึงนะครับ สำหรับวันนี้นะครับที่มาตอนนี้นะครับวันที่ 27 พฤศจิกายนนะครับปี 2024 นะครับซึ่งปีนี้เป็นปีที่ใบไม้เปลี่ยนสีเนี่ยค่อนข้างช้านะครับ ก็ตอนนี้ก็ส่วนใหญ่นะครับเริ่มกำลังเปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะครับแล้วก็มีร่วงอยู่ตามพื้นเยอะพอสมควรนะครับ แล้วตอนนี้แดดออกเยอะนะครับตรงที่แดดส่องใบไม้นี่คือสีเหลืองสวยมากๆครับ ตามข้างทางนะครับก็มีเป็นเหมือนร้านอาหารนะครับให้เราทานอาหารเครื่องดื่มได้ชมวิวแปะก๊วยไปด้วยนะครับ แล้วก็มีร้านเบอร์เกอร์ชื่อดังนะครับที่ เห็นคนมาทานกันเยอะเหมือนกันนะครับก็อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังจะวางแผนไปเที่ยวโตเกียวในช่วงปลายปีนี้นะครับน่าจะได้เห็นใบไม้เปลี่ยนสีสวยๆกันทุกคนนะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับ เพื่อให้กำลังใจกับช่องนี้ด้วยนะครับหรือถ้าใครมีคำถามนะครับสามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะครับเดี๋ยวจะมาตอบได้ทุกคอมเมนต์เลยนะครับ แล้วคลิปหน้านะครับผมจะไปรีวิวอะไรหรือจะพาไปเที่ยวที่ไหนนะครับอย่าลืมพบกันใหม่นะครับกับช่องเนเจอแล้ววันนี้ไปก่อนแล้วครับบ๊ายบาย